สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับก็ สิพามาเบิ่งผลงานนะครับของ ฮอร์โมนระเบิดหัวมัน ของเพชรดำนะครับ ผมเป็น สูตรสำเร็จ ที่เพิ่นผสมมาแล้วนะครับ เป็นของเพชรดำนะครับ เป็นน้ำ เป็นปุ๋ยน้ำแบบเป็นกระปุกกระปุกละลิตรนะครับ ที่มาผสม ใส่ถังฉีดของเฮานะครับ ผมแล้วก็นำมาฉีดได้เลยนะครับ เป็นแบบว่าคล้ายๆว่า เพิ่นปรุงมาสำเร็จแล้วนะครับ สูตรระเบิดหัวมันนะครับ เป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับ เอามาฉีดอยู่นี่2เทื่อนะครับ2เทื่อ นะครับ เป็นของพันธุ์ บอมแบมหรืออีเหลียงหน่อยนะครับ ผม แล้วก็ ในช่วงนี้นะครับบ่มีฝนนะครับ บางคนว่าปลูกฉีดได้บ่มันสิบ่ตายบ่ฉีดได้ครับผม เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่หลายเกินไปนะครับ ฉีดนะครับในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม คือช่วงระยะเวลานี่ ที่เฮาปลูกไปแล้วนี่นะครับ ในช่วง 4 เดือนนะครับ3 เดือน 4 เดือนนะครับ เฮาต้องฉีดนะครับ เพราะว่าก็ต้องรู้จักวิธีการปลูกมันเดือน 11 บางคนปลูกมันเดือน 11 นี่นะครับผมสิไปฉีดช่วงใดสิไปใส่ช่วงใดเพราะว่ามันแรงยาวนะครับเฮาก็ต้องรู้จักจังหวะที่เหมาะสมที่ ต้องใส่นะครับ เนี่ยครับต้นน้อยๆนะครับค่าศอกเนี่ย แต่ว่า ดินแตก นะครับ หัวนะครับ แตกออกหลายนะครับ เมืองพี่น้อง นะครับ เนี่ยต้นบ่ใหญ่บ่สูงนะครับพันธุ์สายพันธุ์นี่แต่ว่าการปลูกระยะการปลูกเนี่ย บ่ได้คือมันสายพันธุ์อื่นนะครับ เพราะว่าหัวมันสิบ่ยาวปานใดนะครับ เอกลักษณ์ของเพิ่นเนี่ยมันสิดอไว้เป็นหัวไว้นี่ก็คือบอกง่ายๆว่าหัวสิสั้นนะครับ แต่ว่าอาศัยหัวดกน้ำหนักดีนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งสูง นะครับ ตัวนี้ก็ พี่น้องก็เลยนิยมนำมาปลูกนะครับ มาดัดแปลงปลูกในไร่นาพร้อมนะครับ แล้วก็ปลูกเป็นมันไร่พร้อมนะครับ สายพันธุ์นี่ ปลูกก็บ่ได้ปลูกระยะห่างแห้งนะครับ เพราะว่าหัวมันนี่สิบ่ยาวปานใดนะครับ หัวมันนี่ เต็มที่ก็เครื่องศอกนะครับ เต็มที่ บอกง่ายๆว่าอาศัยว่าหัวดกครับพี่น้อง อาศัยว่าหัวดกน้ำหนักมันดีนะครับ เปอร์เซ็นต์แป้งก็สูง นะครับ ที่นิยมนำมาปลูกกันเป็นหัวไว นี่แหละก็คือ สิ่งที่เฮามักนะครับ ก็เลยนำมาดัดแปลงปลูกเป็น2 ครั้งต่อปีนะครับ ผมพันธุ์บอมแบม พันธุ์นี้เลี้ยงหน่อย แต่ก่อนคนก็บ่ค่อยสนใจปานใดแต่ว่า เริ่มมีผู้เฮ็ดได้นะครับ ก็เริ่มสนใจกัน หาสายพันธุ์นะครับ มาปลูกนะครับ มาขยายไว้ นี่ก็คือเหตุผลนะครับ เบิ่งแหน่พี่น้องนะครับต้นบ่สูงบ่ใหญ่เด้เบิ่งแหน่นะครับต้นบ่สูงบ่ใหญ่นะครับ เพิ่นแพง ต้นเพิ่นอยู่เด้แต่ว่านะครับ เป็นหัวเบิดนะครับ เบิ่งพี่น้องนะครับ ดินแตก ออกบักใหญ่นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เอกลักษณ์ของเพิ่นนะครับ การปลูกเนี่ย บางคนเนี่ย ว่ามัน จ่อโพดนะครับ มันบ่ได้จ่อนะครับ มันบ่ได้ ใกล้กัน เนี่ย 40-50 เท่านี้พี่น้อง 40-50 เซนเท่านี้ บางคนปลูกถี่กว่านี้อีกนะครับ เนี่ยครับระยะห่าง เนี่ยเต็มที่ก็ประมาณศอกหนึ่งนะครับ เนี่ยคือระยะที่เหมาะสมเพราะว่ามันหัวบ่ใหญ่นะครับ หัวบ่ใหญ่ นะครับ อาศัยว่ามันหัวดกนะครับ หัวเพิ่นนี่ดกน้ำหนักดีนะครับ สายพันธุ์นี่ต้นก็บ่ค่อยสูงนะครับ คือช่วงปลูกในช่วงหน้าแล้งช่วงมันแล้งยาวๆคือพวกช่วงมันเดือน11นี่ครับ ลำต้นแห่งจะบ่ค่อยมีเลยนะครับต้นหนึ่งจะได้แค่2ท่อนเท่านั้นนะครับอย่างงาม 2-3 ท่อนแค่นั้น นะครับ เนี่ยแหละครับ แปลงนี้นะครับใส่เพชรดำนะครับใส่เพชรดำสูตรระเบิดหัวฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับ นี่แหละครับ เป็นสูตรสำเร็จนะครับเพชรดำสูตรสำเร็จนะครับผสม ละลายน้ำฉีดเลยนะครับเพราะว่าเพิ่น เฮ็ดเป็นในรูปแบบฮอร์โมนของเหลวบอกไว้ในรูปแบบน้ำมาแล้วนะครับเพิ่นผสมมาให้แล้วเรียบร้อยแค่เฮามาตวงใส่น้ำ ถัง20 ลิตรเฮานี่เอามาผสมใส่เลยนะครับ2ฝา3ฝาขึ้นอยู่กับซีซีที่เพิ่น นะครับ ให้ใส่ ผมสิใส่เข้าไปหลายกว่าที่เพิ่นบอกนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเฮ็ดจังซั่นนะครับผมจะใส่หลายกว่าเพิ่นบอก เพิ่นบอก10ยกตัวอย่างเนาะเพิ่นบอก10ซีซีผมก็จะใส่ ประมาณ15ถึง20ซีซีนะครับ ผมจะใส่ แห้งใส่หลายแห้งดีครับพี่น้องถ้าเฮาใส่ถูกช่วงนะครับถูกช่วงถูกจังหวะนะครับ 3-4 เดือนไปแล้วนะครับ หัวมันเฮาสิขยายตัวได้ดีหัวมันเฮาสิใหญ่นะครับช่วงนั้นคือมันเฮาต้องการนะครับธาตุอาหารที่เพื่อจะไประเบิดหัวมันครับพี่น้อง เนี่ยแหละครับ เพชรดำนะครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ น่าสนใจใส่แล้วก็ได้ผลดีนะครับผม ก็มีหลายๆยี่ห้อที่ผมเรียกใส่เดี๋ยวผมจะ มาบอกอีกทีหนึ่งมื้อนี้นะครับก็มาเว้าเรียงเพชรดำนะครับสูตรระเบิดหัวมันฮอร์โมนระเบิดหัวมันนะครับเป็นอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรระเบิดหัวมัน นำมาผสมละลายน้ำฉีดทั้งใบได้เลยนะครับเฮาบ่ต้องไปซื้อ ถ้าเฮายากเฮาก็บ่ต้องไปซื้อปุ๋ยมาผสมเองนะครับแต่ว่าใส่เป็นสูตรระเบิดหัวมันฮอร์โมนนะครับเป็นฮอร์โมนน้ำนะครับ มาตวงแล้วก็มาขยายน้ำฉีดได้เลยนะครับ ซุมื้อนี้ก็ บ่เสียเวลานะครับพี่น้องบ่เสียเวลานะครับการแตกนะครับหัว ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง นะครับแตกแห้งแตกหลายเบิ่งพี่น้องนะครับ หัวก็ ใหญ่อยู่เลยครับพี่น้องเนี่ยครับ มันแตกแห้งออก นี่ครับ หลายอยู่เด้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวอย่าง แต่ว่าต้นบ่ใหญ่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ย ต้นบ่ใหญ่นะครับบ่สมต้นนะครับ ใกล้แล้วละนะครับ เตรียมไว้นะครับ ว่าจะถอนออก มีนานะครับ ประมาณกลางมีนาเนี่ยแหละนะครับ ในช่วงนี้ เพราะว่าจะ เตรียมใส่ ปลูกต้นปี67ฤดูต้นฝนนะครับ แต่ว่าสายพันธุ์นี่บางคนพี่น้องบางคนเพิ่นถามว่ามีบ่นะครับเบิ่งแหน่พี่น้องสายพันธุ์เพิ่นศอกเดียวอีหลีเด้นะครับ มันบ่ได้ยาวบ่ได้ใหญ่เด้ในช่วงนี้นะครับ ตั้งแต่แปลงนี้นะครับถ้าแม่นเล็มเอาดีๆเนี่ย ก็จักสิได้ซ้ำใดครับพี่น้อง ขยายได้เต็มที่ก็เบิ่งพี่น้อง นะครับ เนี่ย ประมาณนี้ได้ก็สิบางคอหนึงนี่แหละครับพี่น้องเนี่ยเห็นบ่ เนี่ยอย่างงาม เพราะว่าช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงแล้งนะครับ แล้วก็บวกกับต้น มันเนี่ยมันเป็นต้นที่แพงมันเป็นแพงต้นนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ แบบคล้ายๆว่ามันบ่ค่อยมีต้นปานใดนะครับถ้าใบมันร่วงแล้วแห้ง โอ้ยมัดไปซื่อๆนะครับ ช่วงปลายๆจังซี่ก็เอาบ่ได้นะครับพี่น้องเนี่ยมันอ่อนโพดนะครับเนี่ย เฮาก็ได้ตัดถิ่มเฮาก็จะเอาแต่ช่วง เนี่ยครับแก่ๆนี่นะครับก็สิได้แค่15ตัดออกก็สิได้15ถึง20เซนเท่านั้น นะครับ มันก็บ่ได้ยาวปานใดคืบกว่าๆนะครับ พี่น้องเนี่ยเห็นบ่คืบกว่าๆนี่นะครับ มันก็บ่ได้ยาว นี่แหละครับพี่น้อง แต่ว่าก็ใส่ ระเบิด ฮอร์โมนระเบิด หัวของ เพชรดำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยแตกทั่วอาทิตย์เลยนะครับต้นน้อยๆเนี่ยแตกเบิดนะครับ ในช่วงจังหวะเพิ่น นะครับก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง เพราะว่าใส่หลายๆสูตรตัวใดมันดีก็มาบอกต่อพี่น้องนะครับ บางคนเพิ่นบ่อยาก ไปผสมปุ๋ยมาระเบิดนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นฮอร์โมนระเบิดโลดบอกง่ายๆว่าเป็นปุ๋ยน้ำระเบิดหัวเลยนะครับ มาขยายน้ำละลายน้ำฉีดนะครับ ผลงานก็ถือว่าโอเคครับ เข้าตากรรมการอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนระเบิดหัวมันนี่มีหลายยี่ห้อนะครับ ที่ น่าใส่น่าลองนะครับเฮาบ่จำเป็นต้องไปผสมเองนะครับ หรือว่าพี่น้องสะดวกแบบเฮาเขาไปซื้อมาแล้วเฮาก็มาผสมละลายน้ำฉีด ใส่ถังฉีดเลยนะครับซุมื้อนี้นะครับ ในช่วงจังหวะที่เหมาะสม นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เพชรดำนะครับก็แนะนำให้พี่น้องว่าเพชรดำก็ถือว่าสุดยอดอยู่ฮอร์โมนระเบิดหัวนะครับ สูตรระเบิดหัว มันจะมีสูตรระเบิดหัวนะครับ สูตรน้ำยาเร่งรากนะครับแซ่รากนะครับ หรือว่าสูตรหลายๆสูตรที่เพิ่นเฮ็ดออกมาขายนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นยี่ห้อหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ มาแนะนำนะครับฮอร์โมนระเบิดหัวมันของเพชรดำนะครับใส่ได้ผลดีนะครับก็เลยมาบอกพี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ผู้ใดฟังแล้วมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ